สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thirteen Comic อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมปักนะครับ แล้ววันนี้นะครับตัวอย่างของ Guardian of the Galaxy Volume สาม ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็จะมาทำการแกะตัวอย่างนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนไว้เลยนะว่า ถ้าเกิดเสียงผมแบบ มีความอู้อี้อะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเสียงผมก็เป็นหวัดหน่อยๆ โอเค เมื่อเริ่มมานะครับเราก็จะได้เห็นแก๊ง Guardian น่ะเขาบอกว่าเขาหนีหายกันไปพักใหญ่ เหมือนแบบ ผมคาดว่านะ Guardian น่ะก็น่าจะหายจากการช่วยไปสักพักหนึ่งหลังจากเหตุการณ์ Thor Love and Thunder ไปเหมือนแบบตั้งหลักปักฐานอะไรต่างๆนะครับ โดยที่ก็เรื่องนี้นะจะต่อจาก Holiday Special นะ ก็สามารถไปดูกันได้ โดยต่อมานะครับ เราก็จะได้เห็นชุดของพวก Guardian เนี่ยเป็นชุดที่ถ้าเกิดใครอ่าน comic เนี่ย เราก็จะทราบกันดีนะครับว่า Guardian เนี่ยเขาจะใส่ชุดทำนองนี้เหมือนในหนังเลย ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เอาชุดมาจาก comic มาดัดแปลงแบบเป๊ะๆเลย ซึ่งถ้าเกิดใครเห็นก็ต้องนึกถึงชุดใน comic อย่างแน่นอน ซึ่ง ตอนนี้น่ะพวก Guardian of the Galaxy น่ะก็ได้ไปที่ดาวดาวหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งดาวดวงนั้นเนี่ย หลายๆคนน่ะก็สันนิษฐานว่าเป็นอาจจะเป็นดาวต่างๆแบบเป็นดาวลึกลับที่หนึ่งที่เขาสร้างให้คล้ายคลึงกับโลก หรืออีกทฤษฎีหนึ่งบ้างก็ว่าเป็นดาวโลกนี่แหละ แต่มันเป็นชุมชนที่เอเลี่ยนมาอยู่อาศัยอย่างเช่น New Asgard ถ้าเราลองย้อนไปดูใน Thor Love and Thunder เนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าที่ New Asgard เนี่ยไม่ได้เปิดรับแค่ชาวแอสการ์ดแต่เขาเปิดรับผู้คนจากทั่วจักรวาล ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นทั้ง New Asgard และก็อาจจะเป็นทั้งดาวดวงอื่นก็ค่อยว่ากันไป ต่อมานะครับ เราก็จะได้เห็นทั้งทีมน่ะ ได้ไปเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นกับอดีตปมหลังของ Rocket Raccoon ที่เขาเป็นเพียงแค่สัตว์ทดลองนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าภาคนี้เนี่ยเขาน่าจะมีซีนดราม่าเกี่ยวกับ Rocket Raccoon แบบหนักๆเลยอะซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะน้ำตาตกกับซีนพวกนี้ได้ก็ คอยดูเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ ต่อมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับชุดที่หลายๆคนเนี่ยเอาไปทำเป็นมีมว่าแบบเฮ้ยนี่มันชุด Among Us นี่หว่า ซึ่งความจริงอะชุดนี้นะครับ มันก็ได้เหมือนเป็นชุดสำรวจอวกาศอะไรทำนองนั้นแหละครับ ที่พุ่งเข้าไปยังฐานทัพบางอย่างนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าอันนั้นมันเป็นอะไรที่แน่ชัดนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นกับกาโมรานั่นเอง และตัดไปอีกฉากเนี่ยเราก็จะได้เห็น ทั้งทีม Guardian of the Galaxy เนี่ย เดินแบบเดินเข้ามาในที่บางที่และเนบูล่านะครับก็ได้แบกร่างของ Star-Lord Peter Quill อยู่ ซึ่งอันนี้เนี่ย Star-Lord อาจจะบาดเจ็บหรือว่าอะไร เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่ดูแล้วก็น่าจะไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตหรอกครับ เพราะทุกคนก็ดูชิลอยู่นะครับ ก็อย่างดูอย่างร็อกเก็ตเนี่ยครับ ก็ยังแบบดูดน้ำชิลอยู่เลย ก็ซีนนี้ก็น่าจะไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตมากมายนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นแค่การสันนิษฐานเนาะ ก็ไปรอดูกันได้เลยนะครับ ฉากนี้น่ะเราก็จะได้เห็นกับ High Evolutionary ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สร้าง Rocket Raccoon ขึ้นมานะครับ ก็คือ จาก Rocket Raccoon ตอนเด็กเนี่ยเขาก็ได้เอาไปสร้างผสมจากคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทำการทดลองให้ Rocket Raccoon อ่ะกลายเป็นแรคคูนพูดได้อย่างที่เราเห็นในหนังนะครับ ซึ่งตัวละครที่มีชื่อเรียกว่า High Evolutionary นะตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครน่าจะเป็นตัวร้ายหลักในภาคนี้เลยนะ เพราะตัวละครนี้เนี่ยมันก็เหมือนแบบคล้ายๆ เป็นแนวนักวิทยาศาสตร์จอมวายร้ายอะไรทำนองนะ เราก็ต้องไปดูนะ โดยที่เราเห็นน่ะ ก็กำลังทดลองกับเด็กคนหนึ่งที่แบบวิ่งรอบวงกลมอะไรสักอย่างอยู่นะครับ โดยฉากต่อมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นกาโมรา แดร็กซ์แล้วก็แมนติสและสตาร์ลอร์ดเนี่ยอยู่ในสถานที่บางแห่งนะครับ ซึ่งดูเหมือนสภาพแดร็กซ์นี่แบบยับเยินเลยเหมือนแบบโดนแทงโดนยิงอะไรมาก็ เหมือนกับว่าฉากนี้นะครับ พวกเขาจะติดคุกหรือเปล่า หรือว่ายังไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะไปทำอะไรบางอย่าง แล้วติดคุกนี่แหละตามสันนิษฐานของผมนะ ฉากต่อไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับ ร็อกเก็ตเนี่ยมีแผลยับเยินเต็มใบหน้า ซึ่ง ก็แบบอดคิดไม่ได้เลยนะว่าร็อกเก็ตน่ะจะรอดจากภาคนี้หรือเปล่า ส่วนตัวก็แบบไม่อยากให้ใครในทีมตายแต่ผู้กำกับเจมส์กันหรือว่าตอนนี้ที่เขาได้เป็น ซี อี โอ ของ ดี ซี แล้วน่ะ โดยเจมส์กันก็ได้มาบอกว่าภาคนี้เนี่ยจะเป็นการที่มีตัวละครสูญเสียอย่างแน่นอน ซึ่งฉากต่อมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นสตาร์ลอร์ดสู้ฟัดกับบางอย่าง ซึ่งอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงเราก็ต้อง ไปรอดูในหนังนั่นเองนะครับ ฉากต่อมานะครับ เราก็จะได้เห็นกับ มีเลือดอะหยดอยู่ที่เหมือนแบบเป็นคล้ายๆกับเลือดอะไรบางอย่างหยดลงมานะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าสตาร์ลอร์ดที่แบบโหยหวนเลย ซึ่งอันนี้นะครับผมลองเดาๆอยู่สองอย่างนะครับ นั่นก็คือสตาร์ลอร์ดเนี่ยบาดเจ็บ และอย่างที่สองคือสตาร์ลอร์ดกำลังสูญเสียคนบางคนไป ก็เลยให้เลือดอะไรทำนองนี้ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าที่รู้เลยนะ่ะภาคนี้น่ะ ต้องมีการสูญเสียเยอะมากอย่างแน่นอน ซึ่งเราก็ต้องคอยดูกันนะว่าบทสรุปเนี่ยจะเป็นยังไง ฉากต่อมานะครับ เราก็จะได้เห็น Rocket Raccoon กอดกับสัตว์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นสปีชีส์เดียวกับนากหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่แน่ใจ แต่ตัวละครนี้เนี่ยมีใน comic นะครับ และตัวละครนี้เนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ ตัวละครนี้เป็นแฟนกับ Rocket เออ Rocket Raccoon ก็มีแฟนกับเขาแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้แหละ พูดง่ายๆก็คือเท่าที่ผมดูมานะ ภาคนี้นะ เป็นทีม Guardian of the Galaxy นะ ไปเคลียร์ปมในอดีต ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Rocket Raccoon เนี่ยจะเป็นตัวเดินเรื่องกับ Star-Lord และ Gamora เลยเท่าที่ผมรู้มานะ ซึ่ง Rocket Raccoon น่ะก็จะมีปมกับ High Evolutionary อยู่นะนั่นเองนะครับ เพราะว่าไอตัวละครตัวนี้เนี่ยมันได้สร้าง Rocket ให้กลายเป็นอะไรอย่างที่ผมพูดไปเบื้องต้นน่ะ ซึ่งฉากต่อมานะครับ เราก็จะได้เห็นกับสัตว์ประหลาดที่เราเคยเห็นในภาคสองนั่นเองนะครับ ที่เขาเคยไปแบบกำจัดมันในช่วงต้นนะ แล้วฉากต่อมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวละครที่หลาย ๆ คนรอคอย นั่นก็คืออดัมวอลล็อกนั่นเองนะครับอ่าตัวละครนี้นะครับก็ เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างที่หลาย ๆ คนก็คอยจับตาดูนะ ซึ่งเราก็ต้องคอยดูเลย แต่ถ้าเกิดให้ผมเดานะ ตัวละครตัวนี้น่ะ ถ้าถ้าให้ผมดูทรงนะ ผมคิดว่าไม่น่าใช่ตัวละครตัวหลักว่ะอดัมวอลล็อกเนี่ย น่าจะเป็นเหมือนแบบ คือภาคนะถ้าที่ผมดูมีตัวละครที่เป็นวายร้ายสองตัวนั่นนั่นก็คือ High Evolutionary กับอดัมวอลล็อกซึ่งผมคิดว่าตอนจบเนี่ยอดัมวอลล็อกน่าจะกลับใจนะ ถ้าเกิดให้ผมเดาเพราะว่าอดัมวอลล็อกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ร้ายซะทีเดียวเลยนะครับ แต่สุดท้ายนะผมเชื่อว่าอดัมวอลล็อกเนี่ยจะไม่ใช่แบบเป็นตัวร้ายตัวสุดท้ายอย่างแน่นอน เราก็ต้องมาคอยดูนะ นี่ก็เป็นทฤษฎีที่ผมลองเดาคร่าวๆนะครับ ซึ่งฉากสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ากรูทเนี่ยเผชิญหน้ากับสตาร์ลอร์ดแล้วแบบยิงแบบปัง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 ซึ่ง โคตรเท่เลยนะครับ ซึ่งเราก็ก็ต้องมารอดูในโรงภาพยนตร์นะครับ ซึ่ง Guardians of the Galaxy Volume สาม นั่นเองนะครับ เราก็ต้องคอยดูกันไปยาวๆนะครับ นี่ก็เป็นการแกะตัวอย่างแรก และอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง thirteen Comic ด้วยนะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยก็จะเข้าโรงภาพยนตร์ สาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ทางเรา thirteen Comic ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้ว สวัสดีครับผม
We'll all fly away together. One last time. Into the forever and beautiful sky.
We are Groot. And we'll kill anyone who gets in our way.
No, not kill anyone.
Kill a few people.
Kill no people.
Kill one guy, one stupid guy who no one loves.
Now you're just making it sad.